โอเคนะผู้ชมก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะครับผมขออธิบายแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับ map แบบนี้นะผมนะก็คือซึ่ง map แบบนี้นะครับอ้างอิงมาจากในแบบ Netflix เรื่องหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Squid Game กันนั่นเองนะครับนะซึ่ง map แบบนี้ก็คือถูกสร้างแบบจากคนที่ชื่นชอบ มันจะพูดยังไงแบบซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่แบบสนุกดีนะผมนะเกี่ยวกับเราต้องเล่นเกมเกมนั้นนะครับนะแบบว่าแบบเล่นเกมนั้นแบบเพื่อชิงเงินรางวัลอะท่านผู้ชม get ป่ะเหมือนเราไปชิงเงินรางวัลในเกมเกมนั้นนะถ้าเราแพ้เราก็ตกรอบนะครับนะซึ่งการตกรอบก็อาจจะหมายถึงอะไรก็ไม่ spoil แล้วกันนะผมนะ ให้ก็ขอให้นำไปดูนะครับใน Netflix ก็สามารถสมัครกันได้นะผมนะโอเคก็ไม่รอช้ากันครับแล้วก็ไปเริ่มคลิปกันเลยครับผม โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในรายการ SkyKingCasTer แล้วเราก็มาอยู่กับใครอ่ะพวกมึงคือใครเนี่ย
สวัสดีครับ
ผมหมายเลข456ครับ
อ๋อแล้วคนนี้ครับคนนี้เหรอครับคนนี้เหรอครับ
ผมเป็น001ครับ
อ๋อ001เฮ้ยเป็นลุงเป็นลุงไอ้สัตว์เป็นลุง นะโอเคนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox แล้วเราก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่าไอเนี่ย Hexa อ่านถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
Hexa.
Hexa นะครับผมนะ Hexa Game กันนั่นเองนะครับนะตอนนี้เราก็อยู่กัน3คนนะตอนนี้อยู่กับอะไรนะหมายเลข456กับ001นะครับผมนะ
ครับ
โอเคครับมา
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตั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 น
โอเคเพื่อไม่การเสียเวลาปะ เราไปเล่นกันเลยครับผมเราเข้าไปกันเลยครับผมนะ
ทำไมวะ
ยังเล่นไม่ได้ยังเล่นไม่ได้มัน teleport อยู่
ยังเล่นไม่ได้ เทปของคนข้างในใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเคตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหมตอนนี้
ยังไม่ไปไหนเลย
เอายังไม่ไปเหรอเฮ้ยเราออกเข้ามาเร็วหน่อยดิ เขาจะเตรียมก่อนนั่น
ไหนวะ
นี่ไง teleport แล้วเนี่ย
เข้ามายังเข้ามายัง
โอเค เข้ามาแล้ว
ไม่เต็มง่ายหรอกไอ้เหี้ยมันไม่มีใครเข้าเล่น
130 มัน130คนเลยเหรอวะ
เออ
เหี้ยโคตรเยอะ
ในเกมตั้ง400นะ
ไอ้เหี้ย
ไหนอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่กระโดดน้องๆอยู่นี่เห็นไหม
ไหนว่าก็โดดตังๆไง
โดดน้องๆอยู่นี่
ถ้ากูใส่หมวกเหี้ยไอ้มดกูมีเหล็กดัดแข้วเหมือนมึงเลยนะเว้ย
เหล็กดัดแก้ว
บักเหล็กบักกระโปกบักกระโปก
เหล็กดัดแก้ว
หมวก ดูหมวกฟรีไอ้หมวกฟรีมีเปล่า
เนี่ย เป็นไรเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมัน disconnect วะ
เอาที่คนนี้เหรอโอเคเดี๋ยวผม
เฮ้ยคนนี้เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่นะท่านผู้ชม โอเคเข้ามากันยังวะโดดน้องๆแล้วโดดน้องๆเฮ้ยโดดไม่ได้วะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยหมายเลข 46
เฮ้ยว่าไง ว่าไง 218
เอ้ยมีโลโก้ยูทูบเบอร์เลยเอาสุดยอดเลยครับพี่เอา
001 แน่นอนก็เราเป็นยูทูบเบอร์ครับท่านผู้ชมนะ
เออเออเฟี้ยวจังเลยครับเฟี้ยวจังเลย
ก็แน่นอนนะเอ้ยท่านผู้ชมผมลืมบอกไปนะก็คือผมได้ลองเล่นแบบนี้สัก2 นาทีแล้วนะผมนะแล้วผมก็ตาย
แล้วเราก็จะเข้า cutscene
เกโก
Welcome everyone
มีโม
เดี๋ยวไปที่โอ เค To win this match อ๋อต้องผ่าน6เกม
มันมี
ยังไงอ่ะ
อยู่
อ๋อถ้ามึงชนะมึงจะได้เงินรางวัลไปประมาณนี้ปะเอาลมประมาณนี้ปะ
ใช่ใช่ใช่เออนี่ไง
เออมัน เออนี่ไง
โอ้ดูหมูสิดูหมูสิดูหมูสิ
โอเคเรา ไอสัตว์เดมู เอ้ยมันเหมือน Netflix เลยอ่ะทุกคน
เหมือน Netflix เชียอะไรนะ
เออ เอ้ยมันเหมือนในมันเหมือน
เหมือนใน
ซี
ใน
ซีรีส์ดิ
รีส์
เออในซีรีส์แหละเออแหละ Netflix เขียน
Netflix เหมือน Netflix
มัน Netflix กันเลย
เออ
เหมือน Netflix อย่าง
โอ
โอ้โอ้ Netflix โอ้สีแดงๆเลยอ่ะ
นั้นเห้รอโอ้โห
เดี๋ยวเขาไปแล้วเขาไปแล้วเฮ้ยเขามาแล้วเกมแรกเกมแรก
A E I O U มีเวลาให้ทั้งหมด2
เออ
นาที
อ๋อนี่ไง this is called red light green light เออนี่ไง
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยโคตรน้อย เลยไอ้ชาติ
เนี่ยอ๋อ
ผมเป็นชายหนุ่มที่ไม่มีตาครับ
โอเคให้เดินได้ในเวลาที่เมื่อเขาบอกว่ามันเป็นสีไหนบอกว่าส
มึงไม่ใช่คีนแก่เหรอ001
เขียว red light
ผมเป็น คนแก่ไม่มีตาใช้นาฬิกาหยุดเวลาได้
หยุด
เฮ้ยไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย
ก็เหี้ยละ เฮ้ยมันบอกว่าถ้าเกิดเป็นสีแดงให้เราหยุดถ้าเกิดเป็นสีเขียวเราเดินได้ คุณมีเวลา2 นาที
น่าจะดูยังไงเขียวแดงวะ
นี่ไง
มึงนับแค่ไอ้ A I O U ก็พอแบบ
นี่มันบอก นี่
ไข่แตกปะ
ใครแตกวะ ใครแตกใครแตก อุ้ยอุ้ยโอ
โอ้โอ้โอ้รัวรัวรัว
้
ดังแปะ
ดังแป๊ะเลย เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยเฮ้ยคือคุณผู้หญิงข้างๆกูขยับอ่ะ
ไอ้นั่นไงมันถ้าเกิดมีคนบังให้มันไอ้นั่นจะไม่ผิดไอ้นั่นนะ
อ๋อ
กูรอดเว้ยสัตว์
ยัง ท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีโทรศัพท์เข้าอ่ะท่านผู้ชม
กูรอด
ดูนะครับ โอเคท่านผู้ชมผมผ่านแล้วผมขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึง โอเคท่านผู้ชมตอนนี้มีคนโทรมาได้ผมนะเกมต่อไปเฮ้ยเกมนี้มัน
เกม
อะไรนะแกะน้ำตาลปะ
เกม จากน้ำตาลเดี๋ยว
เกม แกะน้ำตาลนะครับแต่ว่าไม่ได้แกะน้ำตาลหรอกแค่เดิน
เออ
เกม
ตามมุมเฉย
อ๋อ
เกมเบิร์นน้ำตาล
เบอร์น้ำตาลอ๋อฮ่าฮ่าฮ่า เหี้ยอะไรไอ้บอส
อยาก4 4 5 6 เดี๋ยวต้องเบอร์น้ำตาลนะสัตว์
เสียงหก เบอร์น้ำตาลนี่อะไรมึงเอาไฟมาเผาเหรอ
ไม่ก็ไม่ใช่เอากูไม่เอาไฟ spoil ใช่ไหม spoil ปะเนี่ย
เฮ้
เฮ้ย spoil ปะเนี่ย
ยเอ้ยไม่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 เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรอ่ะ
ไม่ผมแค่จะบอกผมเลียน้ำตาล
อ๋อ
อะไรใช่ไหม
เฮ้ยอย่า spoil ดิเออสำหรับคนยังไม่รู้นะยังไม่ดูนะโอเค
เหี้ย แล้วไข่มันตกวะนะ
เอาโอ้โห
นี่กูต้องเดินอ้อมวนด้วยเหรอเนี่ย
แล้วมันดันกันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทะลุทะลุทะลุ
ไม่ได้ เอ้าไอ้เหี้ย มองไม่เห็นถนนละโอ้อะไรวะ
ตายแล้วเหรอบุ๊ก
ตกอ่ะ
เออไม่นะจบแล้วอ่ะอะไรวะ
โอ้จบแล้วจบแล้
ตัว ตายโอ้อะไรเนี่ยโอ้
ว โอ้อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้ไม่เท่เลย
โอ้ยเท่เลยอ่ะบุ๊ก
เกมจริงปะเนี่ยฮะเกมจริงปะเนี่ย ลูกเกมจริงปะเนี่ย
เกมโอ้เดี๋ยวไปนั่งรอแล้วกันนะ
โอเคนะท่านผู้ชมโอเคนะผม
ไปนั่งรอแล้วกัน
ดู stream ไหมดู
นะ
stream ไหม
อุ้ยตก
ดู stream ก็ไม่บุ๊ก
เฮ้ย
ไม่เงียบ
ไม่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 
เงียบไปเลย
ท่านผู้ชมมันรู้สึกว่ามันจะยากพอสมควรเลยนะเนี่ย
ตรงไหนวะ
โอ้โห
ไอ้ยากอะเกมลูกแก้วกับไอ้เกมกระจกสองอันนั่นแหละ
โคตร ไม่เว้ยกูรู้สึกว่าไอ้มันยากเว้ยกูว่ากูไม่ได้เล่นปลากัวมานาน จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วเออผ่านแล้ว
ดูลำบากนะ
ไอ้เสียหกอยู่ไหนเสียหกอยู่ไหน
เสียหกอยู่นี่ครับ
เอ อตอนนี้ไอ้บัก001มันตายหายไปแล้ว ไอ้บักตายหายไปแล้ว
เฮียกูจำได้ว่ามันลูกเจมไม่ใช่เหรอ
เออมันบอกอย่างดีนะตอนนี้มันก็ไปไหนไม่รู้มันตายไปแล้วเออมันตายไปแล้วดีกว่า เฮ้ยบอสมึงคิดว่าเราจะรอดไหมบอส มันก็เหลือคนนิดเดียวเองนะบอสนะบอสนะ
รอด
เราจะรอดไหมบอส
รอด
รอดเราต้องรอดใช่ไหม
เราต้องรอดไปด้วยกัน
เออ
218
โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย โอเคท่านผู้ชมบอกเลยว่าด่านเมื่อกี้ก็ค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับนะสำหรับคนที่ไม่เล่นปลากลัวแบบผมเนี่ยแต่ก็ผ่านมาได้ก็เก่งอ่ะเออก็แบบ พอสมควรนะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็รอนะผมนะรออีกคน โอเคเกมต่อไปท่านผู้ชม โค้ชแสดงความยินดีกับคนที่ผ่านด้วย Peace โอเคเกมที่4ใช่ป่ะมันบอกว่างั้น
ใช่ครับ
โอเคเกมที่4แล้วผมนะ
เกมที่สามไม่ใช่เหรอ
ไม่ขึ้นว่า4อ่ะไม่ใช่ที
ฮะ
ใช่ เอาไปเกมที่3หรือเกมที่4กันแน่เออเอาตกลงก็ ดูก่อน รู้สึกว่าเกมที่4ป่ะ
A E I O U แกะน้ำตาล
แล้วก็
เป็นสอง มันต้องสามสิ
เออนี่ไงอันนี้อันนั้นอะไรวะไอ อันนี้มันทำอะไรวะ3 ป่ะ
อันนี้มันเล่นลูกแก้วครับ
อ๋อเล่นลูกแก้วใช่ป่ะด่านนี้
ใช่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 
เกม3เกม3เกม4ไอสัตว์ แล้ว เออมาโอเคท่านผู้ชม บด
จ้ะ
เราต้องจับคู่กันเหรอเอ้ยคุณผู้หญิง
หัน
หันสมหา เอาคุณผู้หญิงโดดได้อะเอ้ยเราก็โดดได้อะเออกระโดดเออ
เกมเป็นมิตรภาพไงล่ะ
เออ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 เราโดดหมดละเออ
เกมมิตรภาพไงล่ะ
ไอ้เหี้ยอันนี้อะไรอีเวนต์เหรอ อะไรดีวะเบิร์ดเหรอ
ไม่หัวถ้าจะไม่ผิดคู่ขี้
อ๋อคู่ปะ อันแรกคู่ปะ
1
5ขี้ปะ
5ขี้ผมก็ได้5ลูก
เฮ้ยได้ว่ะได้อยู่
ได้มา5ลูกว่ะ
เออได้มา5ลูกเหมือนกัน อันแรกขี้ใช่ไหมเมื่อกี้ เอออันแรกขี้โอ๊ต
ต่อไปขี้เหมือนกันเชื่อกูเชื่อใจกูขี้
โอ๊ตได้ใจเหรอ
ลองดู
เดี๋ยวขี้มา เก็บโอ๊ตกูไว้ใจมึงนะโอ๊ต
ไว้ใจฉัน เกมนี้นะเราต้องผ่านไปด้วยกัน
เอ
ขี้สัตว์
อ สัตว์เซนมาเซนเกมมาแบบโอ๊ตเราว่ะ
บอกแล้ว
เฮ้ยครบ20แล้วครบ20แล้ว
ผมบอกแล้วว่าขี้เชื่อกูยังเราต้องรอดไปด้วยกัน
เออไอสัตว์ อะ โดคุณผู้หญิงกูชนะแล้วนะบท
ใช่กูชนะไงเฮ้ยบอกแล้วต้องรอดไปด้วยกันเว้ยต้องรอดไปด้วยกัน
เอ้ ยเอ้ ยเอ้ ยเอ้ยเรามันก็แบบใจบท
ก็เก่งเกินนะครับ
เออเราเก่งเกิน
ไม่อยากจะโม้อะไรหรอกครับ
ก็แบบอ่ะบทนะกันบท ก็แบบพอควานอ่ะใช่ไหมบทเนาะ
ใช่ก็แค่นี้จิ๊บจอยอะครับ
เออแค่นี้ก็ดูไว้
จอยจิ๊บจอย
เออดูไว้
เอาพอตัวหรือเปล่าครับไม่ใช่พอควร
เออใช่
เอาพอตัวครับก็พอตัว
พอตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอ้ยไอ้001มันหุบปากไปสัตว์
เออมึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงตายไปแล้ว เงียบไปเลย
อะไรกันครับเนี่ยด่านนี้เป็นด่านลูกแก้วใช่ไหมท่านผู้ชมเออใช่ไหมบอส
ใช่แล้วครับใช่ใช่ใช่ดาลูกแก้ว
เออด่านลูกแก้วนะผมนะ
ดานเหลี่ยมดานเหลี่ยม
เออเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมหน่อยเล่นเหลี่ยมหน่อย
เหลี่ยมซิก
เออเหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกใครที่ดูมาก็รู้ๆกันอยู่แล้วท่านผู้ชมรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมบอส
ใช่แล้วครับรู้อยู่
เออรู้กันอยู่นะผมนะทำไมเรารอนานจังวะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัดช่วงนี้ไปนะผมนะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ชนะมาแล้วนะผมนะ แล้วกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6
นี่อยู่ที่เกมที่ 4นะครับ
7 8เออเกมที่4แล้ว
โอ้เกม
ฟิป5ไม่ใช่เหรอ
ไม่จาก4เป็น5เอ้าไอ้เชี่ยทำไมเกมที่3ไม่เล่นเหรอวะ
ก็ถ้าก็เยอะเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด เรามาอยู่เกมที่5กันโอ้โห
เกมเชียร์ดิ โอ้ my god
อ๋อท่านผู้ชมด่านกระจกว่ะผมคิดว่าผมจะตายด่านนี้แน่ๆเลยว่ะ
ใช่ผมก็ตายด่านนี้เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรผมเก่งผมไม่ตาย
เออให้มันจริงอ่ะ
แน่นอน
ทำไงวะ
นี่วิธีไว้แฟง
ฮะ
เราอยู่ข้างหลังก็พอ
เออเราอยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหลังเราได้เสื้อหมายเลข16เว้ยกูได้เสื้อหมายเลข16เว้ยบอส
ไอ้เชี่ยนี่ไม่มีลำดับไม่ใช่วะ
<laughs>
ใครจะไปก่อน ใครนำโชค
ทางซ้ายคุณผู้หญิงเชื่อผมทางซ้าย คุณผู้หญิงเชื่อผมทางซ้าย เออเบคอนเบคอนไปเลยเบคอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้ม
โอ้ ยเบคอนคงได้วะ
ไม่ค่อย
สู้สู้สู้ ทางไหนเฮ้ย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 
เฮ้ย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 อ้าว
เฮ้ยเอา
ทางซ้าย
เอาไงเอาไงเสียงหน่อยเสียงหน่อยเพื่อนเสียงหน่อย เฮ้ย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ต้องลองแล้วป่ะมันต้องลองแล้วป่ะ
ลองแล้วต้องรอแล้วอีกแค่3เองเพื่อน
เฮ้ยโอ้ยทางขวา
เอา
โอ้ยเชี่ย
แฟนชิบหายละ
บด ไงดีวะ ขวาปะ ขวาปะ อารมณ์มันได้อะขวามันได้อะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยขวาอีกด้วยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อ
เฮ้ยพี่แป๊กเฮ้ย เราจะตามไอ้
โบ ทเราชนะ
เหลือกันเราสองคนได้ไงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโคตรเหลี่ยมเลยโบทเรา
เอ้ยเดี๋ยวฟิกไงล่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่เกมอะไรอ่ะ
เกมที่หกเกมที่หกว่ะเฮ้ย โห
ศึกของพี่น้องสินะ
โบทมันถึงเวลาแล้วสินะ
ถึงเวลาของเราสินะ
ใช่แล้วโบทเอ้ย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  spoil
เฮ้ย 4 5 6 2 1 2 1 8
อ่ะ เอ้ยตุบอะไรเดียสเปรย์เกม โอ้โหฝนตกด้วยเฮ้ยเอาวะ
มันต้องต่อยกันแล้วปะ
เดี๋ยว you will be โอเค อะไรอ๋อถ้าเกิดอะไร if you show is light color sand tennis will do the last อ๋อถ้าใครเป็น คนสุดท้ายคนนั้นรอด
พี่แฟงผมขอโทษนะ
บอส
อย่า อย่าโร่ อย่าเลย
โอ้ ย
อ้าวกูจะได้ไอ้เหี้ย
มันต้องทำไง โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ตามที่เราเห็นไปนะแบบนี้ก็เป็นแบบที่แบบดีเลยใช่ไหมบอส
ใช่ครับดีมาก
มันตามในซีรีส์อยู่นะครับพอสมควรนะแต่ถึงบางแมปที่เราไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยหรือไม่มีเหมือนในซีรีส์ก็ไม่ต้องไปเสียใจไปนะเพราะว่าเขาทำให้เล่นแบบอย่างนี้ก็ดีแล้วใช่ไหมบอส
ใช่ครับดีมาก
ดีกว่านะครับนะ
เดี๋ยวดีได้เหลี่ยมคนนะครับ
<laughs> เดี๋ยวคนมานะท่านผู้ชมแต่ว่าก็คือมันถ้าเราเทียบกับแมปอื่นมันก็เราเทียบไม่ได้ใช่ไหมเพราะแบบนี้มันมีหลายเกมนะ เราต้องเข้าใจในเรื่องด้วยใช่ไหมบอส
ใช่ ใช่ครับ
มันทำนานนะผมนะโอเคนะท่านผู้ชมก็จะมีประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับนะเกมนี้ก็ สนุกดีนะผมสนุกดีเล่นกับ เพื่อนเล่นกับใครก็ได้นะผมนะสนุกดีใช่ไหมบอส
ใช่ครับ
นะครับนะส่วนไอ้บอสมันไอ้บุ๊กมันก็ตายไปหาแล้ว
ตายหาไปเกมขนมแล้ว
เกมขนมแล้วโอ้ง่ายเกินตายง่ายเกินนะโอเคท่านผู้ชมนะสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วสีโอเคในไทม์จ้าบ๊ายบาย เหรียญมาเราอ่ะ
เหลี่ยมอ่ะชอบเหลี่ยมอ่ะเราอ่ะชอบเหลี่ยมอ่ะ
ไอ้สัตว์